เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Devil Noob Shop ร้านบริการรับเติม Robux และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ที่มีระบบ gift อยาก gift map ไหนเนี่ยสามารถติดต่อไปได้เลย และยังมีบริการฟาร์มเพชรใน map Anime Adventure อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ยโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปแกะคลิปวิดีโอของ e x o กันนะครับว่าในนั้นเนี่ยเขาได้มีการพูดถึงการทำเผ่า V4 นะทุกคน เขาได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วมันมีปริศนาอะไรบ้างที่เราจะต้องไปทำเนาะผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูคลิปของเขากันนะครับ แล้วก็จะมาทำการแบบพูดถึงด้วยเนาะว่าแบบในคลิปเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าผมแปลมั่วเนี่ยผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเนาะกันทัวร์ลงนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลตรงไหนตกหล่นไป ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ได้นะครับ ว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยพี่เข้าใจผิดแล้วก็สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องกันได้เนาะทุกคนครับ อย่าด่ากันเลยนะ โอเคครับ เราไปดูคลิปของ e x o กันเลยดีกว่าครับทุกคนครับ เปิดคลิปวิดีโอมาเลยนะทุกคน เขาก็จะบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะมีวิดีโอเกี่ยวกับการทำ Awakening V4 นะครับ ก็คือการทำเผ่า V4 ตื่นเนี่ยแบบมั่วๆเนาะ คือแบบมันจะมีคลิปที่แบบ หลอกคนดูนะครับ หลอกเอายอดวิว ไม่สนอะไรเลย คือจะเอาวิวอย่างเดียว คลิปโกหก คลิปนั่นนู่นนี่มั่วซั่วไปหมดนะครับ คลิปข้อมูลที่แบบ คือเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็อันนี้จะเข้าเรื่องแล้วครับ คือเขาบอกว่า ห้องอันนี้ครับ ห้องที่เราจะต้องไปดึงสวิตช์คันโยกเนี่ยทุกคน นี่เขาจะทำการอธิบายนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ก็คือห้องนี้เนี่ย อย่างแรกเลยเขาบอก NPC ตัวนี้เลยทุกคน มันเป็น NPC ที่ไร้สาระครับ มันทำให้เราเนี่ยเข้าออกสถานที่นี้เฉยๆ ไม่มีอะไรเลย แต่ปริศนาจริงๆเนี่ยจะอยู่หลังประตูครับ ซึ่งมันจะมีประตูลับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราจะเปิดประตูนี้ได้เนี่ย เราจะต้องไปดึงสวิตช์คันโยกครับ ซึ่งคันโยกเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลย มันจะแอบอยู่นะครับ เขาบอกว่าเขาได้ทำการลองหลายวิธีแล้วนะ เอา God Human นะครับ ตันแล้ว แล้วก็คาตาคุริอะไรพวกนี้ที่เป็นเศษกระจกเนาะ มาลองดึงสวิตช์คันโยกนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เนาะ แต่เขาบอกเลยนะครับทุกคนว่าสไตล์การต่อสู้เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับการดึงคันโยกเลยนะทุกคน ไม่เกี่ยวนะครับ คือไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าก็ยังไม่บอกนะว่าในการดึงสวิตช์คันโยกเนี่ยมันต้องใช้อะไรนะครับ แต่เขาจะพาเราเนี่ยมาทัวร์แต่ละประตูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะหลังประตูนะครับมันก็จะมีนี่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นประตูเผ่ามิงเนาะ แล้วก็ประตูต่อไปนะครับประตูนี้น่าจะเป็นประตูของเผ่า อันนี้น่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ครับทุกคนสังเกตได้จากธงเนาะมันจะมีรูปสัญลักษณ์อยู่นะครับ แล้วก็ประตูต่อไปนะครับ ประตูต่อไปนี่เป็นอะไรเอ่ยมีเมฆแบบนี้น่าจะเป็นสกายเปียครับทุกคน ใช่ไหม เป็นสกายเปียจริงๆครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปนกเนาะอะไรประมาณนี้ ห้องทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่อยู่หลังกำแพงนะครับที่เราจะต้องไปดึงคันโยกเนาะอันนี้ก็จะเป็นเผ่ากูลครับ ต่อไปเป็น อันนี้เป็นฟิชแมนครับเป็นเผ่าเงือก จะมีรูปปลาคาร์ฟหรือเปล่าอะไรประมาณนี้2ตัวครับ แล้วก็ประตูถัดไปนะครับก็จะเป็นเผ่าไซบอร์กนั่นเองสังเกตได้เลยว่าธงเนี่ยเป็นรูปหุ่นยนต์เลยนะครับ มันยังเหลืออีกหนึ่งประตูนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นประตูที่เป็นอีกห้องหนึ่งไปเลยครับ พอเราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะเจอกับชั้นสมุดหนังสือครับ โอเคอันนี้ก็มองซ้ายมองขวาครับเราเจอกับ NPC ตัวหนึ่งมันจะเป็นก้อนสีแดงๆครับทุกคน อันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้อธิบายนะครับว่าไอ้ก้อนสีแดงๆ NPC ตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับแต่เขาเนี่ยจะพาเราไปดูห้องที่อยู่ข้างบนนะครับที่เราเนี่ยจะต้อง เดินตามบันไดขึ้นไปเนาะ นี่ครับมันจะเป็นบันไดยาวๆแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับประตูอันนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราแบบทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นสีดำนะ โอเคพอเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับธงของเผ่าต่างๆนะครับแล้วก็จะเจอกับนาฬิกาด้วยเขาบอกว่าห้องอันนี้เนี่ยมัน เนี่ยทุกคนลองอ่านดูนะครับมันเหมือนเป็นการทำเกียร์ก็คือไอ้เกียร์ตรงเนี้ยมันจะเป็นความสามารถของแต่ละเผ่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่เนาะ เนี่ยครับทุกคนเขาบอกว่าสิ่งที่คุณสามารถสวมใส่เพื่อเสริมพลังเผ่าพันธุ์ของคุณก็คือมันคือเกียร์ไอ้พวกนี้แหละ เขาบอกว่าแต่ละเกียร์เนี่ยมันจะมี buff ต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลนะครับของเกียร์แล้วก็ข้อมูลอะไรต่างๆนี่แหละ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะทุกคนคือไอ้ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยครับอันเนี้ยคือแบบมันมีคนเจาะข้อมูลเข้าไปนะทุกคนเพื่อดูโค้ดของเกมนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะสามารถอ่านได้จากตรงนี้เลยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณสามารถสวมใส่เพื่อเสริมพลังเผ่าพันธุ์ของคุณ เกียร์ต่างๆมี buff อะไรมีเพิ่มไหม มี buff ต่างกันนะครับก็คือแต่ละเกียร์นะมันจะมี buff ต่างกันคุณสามารถ สวมใส่ได้เพียง อะไรเนี่ยเผ่าพันธุ์และทุกเผ่าพันธุ์จะมีเกียร์ที่ buff ต่างกัน โอเคก็ไอ้คำว่าเกียร์เนี่ยหรือความหมายของเกียร์ของเขาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นความหมายที่เกี่ยวกับเผ่านะครับอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือตีความแบบง่ายๆนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ NPC สีแดงๆเมื่อกี้นะครับว่ามันคืออะไร นี่เขาบอกว่า เดี๋ยวผมจะแปลให้เลยนะทุกคนเหมือนเขาจะบอกว่า NPC ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็น NPC ที่ขายเกียร์ให้กับเรานะครับก็คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ที่ให้เกียร์กับเราซึ่งมันจะให้เกียร์5เกียร์4เกียร์5อะไรประมาณนี้แต่ว่าเกียร์1ถึงเกียร์3เนี่ยนะครับเราจะต้องไปหาจากประตูเนาะซึ่งประตูในที่นี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นประตูอะไรกันแน่นะครับอาจจะเป็นประตูดันหรืออาจจะเป็นประตูที่เราเข้าไปทำเผ่า V4 อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับของแต่ละเผ่าเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับไอคอนแดงๆเนาะ เนี่ยครับไอที่ทุกคนเห็นเกียร์4เกียร์5เกียร์1เกียร์2เกียร์3เนี่ยบางคนเข้าใจผิดนะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลยางเลยนะครับอันนี้มันเป็นเกียร์ที่เกี่ยวกับเผ่านะทุกคน ประมาณนี้ครับเนี่ยครับเขาบอกว่าเกียร์2อันสุดท้ายให้คุณซึ่งก็คือเกียร์4และเกียร์5คุณอาจได้รับเกียร์1เกียร์2เกียร์3ผ่านการทดสอบ เห็นไหมครับจากการผ่านการทดสอบก็คือ gate เนี่ยก็คือประตู เกียร์2อันสุดท้าย เห็นไหมเขาบอกว่าเกียร์2อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเกียร์4เกียร์5ใช่ไหมมันสามารถหาได้จาก NPC หัวแดง ก็คือไอ้ NPC ตัวนี้นั่นแหละครับ โอเคต่อไปเนี่ยก็จะเป็นปริศนาเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะครับหรือกระจกที่อยู่เกาะใหม่เนาะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอาละฉันเดาว่ามันถึงเวลาที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการทำเผ่า V4 แล้วนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้เวลาทั้งหมดในการทำเผ่า V4 เนี่ยในการทดลองนะเอ็กซอกับทีมงานของเขาอะใช้เวลาไปมากกว่า200ชั่วโมงนะทุกคนในการทำสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทดลองนั่นนู่นนี่นะครับเหมือนจะเข้าใกล้ปริศนาแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับทุกคนครับเนี่ยครับทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหลังจากที่เขาได้ทำการทดลองนั่นนู่นนี่มาหมดแล้วใช่ไหมมากกว่า200ชั่วโมงเนี่ยกับทีมงานของเขาอ่ะ เขาเชื่อว่าเผ่า V4 เนี่ยอาจจะไม่มีอยู่จริงนะทุกคนข้อแรกเลยนะครับเขาเชื่อว่าอาจจะไม่มีอยู่จริงเนี่ยเขาบอกว่าได้ทดสอบมันในท้ายที่สุดแล้วเราเชื่อว่าการปลุกเร้าก็คือทำ V4 เผ่าพันธุ์ไม่มีอยู่จริงนะครับแต่เหตุใด อันนี้เขาจะสื่อประมาณว่าถ้าสมมุติว่าไอ้เผ่า V4 เนี่ยตอนเนี้ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับเขาก็สงสัยว่าทำไม Blox Fruits ถึงแต่ยังทำลายชื่อเสียงของเกมของพวกเขาด้วยก็คือเหมือนแบบยังไงดีอะก็คือถ้ามันไม่มีจริงๆเนี่ยมันก็คือการทำลายชื่อเสียงของเขาเองครับทุกคนครับประมาณนั้นเลย ถึงตรงนี้นะครับ XOR เนี่ยเขาพยายามจะพูดถึงว่าการทำเผ่า V4 เนี่ย เขาดีใจนะครับเหมือนเขาเนี่ยจะได้เข้าใกล้ปริศนามากยิ่งขึ้นละ มาถึงข้อความนี้นะครับทาง XOR เนี่ยเขาพยายามจะพูดถึงว่ามันมีแฮกเกอร์นะครับที่เจาะตัวเกมเข้าไปอ่านโค้ดนะครับคือเขาเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยเขาไม่เจอข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเผ่ามิงเลยนะทุกคน XOR เนี่ยเขาก็เลยสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ puzzle เนี่ยหรือปริศนาเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จนะครับทุกคนครับหรือเผ่าเนี่ยมันยังทำไม่เสร็จเนาะก็คือทำเสร็จเกือบหมดละเหลือแค่มิงเนี่ยมิงอ่ะมันยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรบอกเลยเราจะสังเกตได้เลยว่าหลังข้อความเนี่ยอย่างเช่นไซบอกกูนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันหลังเนี่ยมันจะเป็นความสามารถของเผ่านะครับเท่าที่อ่านดูคร่าวๆนะแต่ว่าเผ่ามิงเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับคือมันทำให้เราคิดได้เลยว่า คือ V4 เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับในตอนนี้เพราะเกมเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จอะไรประมาณนั้นครับ XOR เนี่ยเขามี2ความคิดเห็นนะทุกคนความคิดเห็นที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขาเดาจากโค้ดในเกมนะครับที่มีแฮกเกอร์เนี่ยเจาะเข้าไปอ่านเนาะว่าแบบมิงเนี่ยมันไม่มีข้อมูลนะครับเขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า V4 เนี่ยมันยังทำไม่เสร็จนะครับแต่ว่าปล่อยตัวเกมเนี่ยมาให้พวกเราได้เล่นกันก่อน นั่นแหละครับทุกคนต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อที่2นะครับอันเนี้ยคือเป็นทฤษฎีที่เขาคิดขึ้นมาละ อาจจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะต้องใช้เวลาจริงๆนะครับก็คือใช้พระจันทร์เต็มดวงในชีวิตจริงเนี่ยเพื่อทำการทำเผ่านะทำเผ่า V4 อะครับทุกคนครับ เนี่ยเราลองสังเกตดูนะครับเขาเอาตาราง full moon เนี่ยมาให้พวกเราดูเขาบอกว่าอัปเดต 17 part 3 เนี่ยอัปเดตมาในวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 10 กันยาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยมันวันที่ 11 กันยานะครับ ซึ่งมันจะมี full moon ครั้งต่อไปเนี่ยก็คือ October ก็คือเดือนตุลาคมเดือนนี้เลยครับทุกคนวันที่ 9 นะครับ ก็คือในความคิดของ XOR เนี่ยเขาคิดได้ว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 เนี่ยในเดือนตุลาคมนะครับมันจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับก็คือ full moon ในชีวิตจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นวันที่ทำ V4 ได้จริงๆนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือเราจะต้องมานั่งลุ้นกันครับว่าในวันนั้นๆเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่าถ้ามันทำได้จริงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โอ้โหโอ้ my god มากๆครับเซอร์ไพรส์มากแต่ว่ามันก็ยากมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เอ็กซอเนี่ยเขาก็จับพิรุธ RIP อินดาตรงที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาใครทำอะไรไม่ได้ในเกมนะครับแก้ไขปริศนาอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็จะทำการแซะเนาะแซะใน Twitter เอ่ยใน Discord เอ่ยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเขาไม่มีการพูดถึงเกี่ยวกับเผ่า V4 เลยครับทุกคนไม่มีการปิปากเลยไม่มีการแซวไม่มีอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับข้อมูลข่าวสาร spoil ไม่มีเลยครับซึ่งมันก็เลยทำให้เขาคิดไปได้อีกว่ามันอาจจะเป็นจริงๆก็ได้นะที่เขายังทำไม่เสร็จอะในโค้ดก็บอกแล้วนะครับคือโค้ดเนี่ยเขาก็คือไม่ได้ยอมรับเองอะคือโดนแฮกเกอร์เจาะเข้าไปอะมันเลยโป๊ะไงแล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือเขาไม่พูดถึงเกี่ยวกับเผ่า V4 เลยนะเหมือนแบบคือทำเงียบเลยอะทุกคน เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่มันแบบไม่มีจริงๆอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ทฤษฎีของ Exor นะครับที่เขาพูดมาเมื่อกี้ใช่ไหมว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะต้องใช้ full moon ในชีวิตจริงนะครับซึ่งมันจะมีเดือนละครั้งเราจะสังเกตได้จากนาฬิกาที่อยู่ในเกาะใหม่นะทุกคนคือนาฬิกาตอนนี้มันกลับหัวอยู่นะครับถ้าเราจับมันกลับหัวอีกทีนึงเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าถ้า full moon ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่นาฬิกาที่เกาะใหม่เนี่ยมันจะกลับหัวกลับมาเป็น แบบปกติอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ปะเนี่ยครับเขาได้ทำการขึ้นรูปเปรียบเทียบไว้ให้ดูว่าตอนเนี้ยนาฬิกามันกลับหัวอยู่ ถ้ามันเป็นฟูลมูนในชีวิตจริงเนี่ย ในเกาะนั้นเนี่ยนาฬิกามันอาจจะกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นการคาดเดาของเขานะครับ เนี่ยครับทุกคนอย่างที่ผมบอกอะว่ามันจะมีเดือนละครั้งนะครับแล้วก็ในเดือนตุลาเนี่ยมันก็จะเป็นวันที่9ถึงวันที่11เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่เขาไม่ยืนยัน 100% นะครับว่ามันจะจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นแค่ความคิดของเขาเท่านั้นเนาะทุกคนยังไงเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยมันจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นี่เขาก็บอกนั่นแหละมันก็เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นเนาะหลังจากที่เขากับเพื่อนเนี่ยหรือทีมงานของเขาเนี่ยได้ทำการไขปริศนามาทั้งหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้มันก็มีวิธีนี้วิธีเดียวแล้วนะครับที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าโชคดีครับทุกคนจบแค่นี้เลยครับ และนี่เนี่ยก็เป็นแบบแปลนนะทุกคนที่เขาส่งมานะครับก็จะมีมิงไซบอร์กอยู่ประมาณนี้ครับ human แล้วก็อะไรต่างๆเนาะสกายเปียกูนนะครับ gate ไอคำว่า gate ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประตูที่ เอาเกียร์นะอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนผมก็ไม่กล้า confirm เหมือนกันนะ ผมก็มาแกะตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ โอเคครับก็มีประมาณนี้เลยผมเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's the dream.